สมัยก่อนนานมาแล้ว ต้นกล้าตาอินจะเล่าให้ฟังว่า ในยุคโบราณ เมื่อพระราชาแห่งนครสายน้ำทองครองราชย์มีนาคตนหนึ่ง อาศัยในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ นาคนั้นไม่เพียงแต่มีพลังวิเศษ ยังเป็นผู้พิทักษ์ชาวบ้านจากภัยอันตราย วันหนึ่ง พายุฝนใหญ่พัดแรง จนแม่น้ำล้นตลิ่ง ชาวบ้านหวาดกลัว กลัวบ้านเรือนจะถูกน้ำพัดไป แต่ด้วยฤทธิเดชนาคช่วยปกป้องหมู่บ้านจนรอดพ้นวิกฤต หลานรู้ไหมว่าทำไมนาคถึงช่วยทุกคนได้ เพราะนาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตากรุณา และความสามัคคีระหว่างชาวบ้านกับพลังธรรมชาติ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวจะหมดไปเมื่อเราร่วมมือและเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นต้นกล้าจำไว้ว่า การมีน้ำใจและความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ต่อให้พายุใดมา ถ้าเรายืนหยัดร่วมกัน ไม่มีสิ่งใดทำลายหมู่บ้านเราได้เลย